สวัสดีทุกคนค่ะ นกจะพาอ่อมฮวกใส่แตงไทยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีอ่อมฮวกใส่แตงไทยของนก เมนูนี้อร่อยแน่เลย ปอกเปลือกค่ะ ได้กินอ่อมแตงไทยใส่ฮวกแซ่บๆพี่น้อง เมนูบ้านๆอีกเมนูแซ่บ ปอกเปลือกใส่ถุง ไปล้างน้ำก่อน เฉือนเอาแต่เนื้อเขาค่ะ มีดบ่เข้า <laughs> โขลกพริกใส่พริกแกงจ้ะ ใส่หอมลงไปโขลกใส่กันค่ะ โขลกพอหยาบๆค่ะ โขลกพอแตกๆค่ะ โขลกหอม เมนูนี้ก็อร่อยนะคะ อ่อมฮวกใส่แตงไทย เหยาะเกลือหน่อย ใส่น้ำปลาร้า แล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป จะได้ดับคาว แล้วนำไปตั้งไฟค่ะ นำมาตั้งไฟ คั่วค่ะ คั่วแตงไทยให้อ่อนก่อนค่ะ น้ำเดือดเอาฮวกลงพี่น้อง ลูกออดค่ะ ลูกออด <laughs> อ่อมฮวกจ้า สุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้ว หยอดน้ำปลาลงไปหน่อย ใส่รสดี ใส่ชูรส ขั้นตอนสุดท้ายใส่แมงลักค่ะ ใส่แมงลักลงไป หอมแมงลักแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อ่อมแตงไทยใส่ลูกออด <laughs> อ่อมแตงไทยใส่ฮวกจ้า อร่อยแล้วค่ะ แซ่บมากเลย พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ อ่อมฮวกใส่แตงไทย เมนูอีสาน แซ่บๆอีกเมนูค่ะ น่ากินไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย